สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ทางใกล้ทางไกลจำพรขอทักทายสบายดีเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่คอยให้กำลังใจจำพร วันนี้ก็อยู่ทางไห่ทางนาคือเก่าบ่ได้ไปไสพี่น้อง บรรยากาศกาสีลมๆจักหน่อยเนาะ ส่วนว่าน้ำในพายของ พวกเฮากายังบ่ทันได้บกบ่ทันได้บกง่ายดอกปีนี้กุ้มอยู่ดอกปีหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นมันบกแล้วเทื่อหนึ่งเนาะแต่เพิ่นกองน้ำอยู่ทางพุ่นแหละ ทางน้องที่เฮาพากันไปเอาปลามื้อนั้นพุ่นแหละเนาะที่พา เอฟ ซี ไปเอาปลาไปงมปลานำเพิ่นหั่นแหละน้องเพิ่นบักไงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้กองน้ำเพิ่นว่าสิจกน้องปีนี้เนาะ เพิ่นก็ได้กองน้ำออกมาลงมาทางลุ่มพี่แหละ พวกเฮาก็เลยพากันป้านคันแล้วก็ให้มันไหลเข้ามาในน้องพายเทิงเฮานี่เนาะ เอาไว้หดผักหดหญ้าหั่นแหละ เอาไว้ปลูกผังแล้วก็เอาไว้ให้เป็ดให้ไก่เฮากินแน่เพราะว่าไก่มันกาลงมาฮอดพี่เนาะ สบายดีสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ทุกๆคนเนาะ สมุนของอีพ่อ ก็สิพาพี่พาน้องมากินข้าวเช้าก่อนจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ก่อนสิกินข้าวเช้ากาสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งสวนซะก่อน เพราะว่าเครื่องปลูกเฮากาปลูกไว้ได้โดนเติบเลย นี่แหละพี่น้องตัวหน้านี่แหละเนาะอยู่ทางตัวหน้านี่แหละ เป็นเครื่องปลูกเนาะ บรรยากาศกาออกลมๆจักหน่อยเนาะ ฝนตกกับผู้แลตกแต่มื้อวันที่ที่เก้าพู้นเนาะพี่น้องตกแต่วันที่เก้าพู้นแหละ กะแห้งพอสมควรเนาะ ก็พอได้เลี้ยงเครื่องปลูกอยู่พอได้ให้เครื่องปลูกสดชื่นอยู่เนาะ บรรยากาศก็ดี กะบ่ได้หนาวหลายมื้อเลยก็กลับมาหนาวคือเก่าอีกนะพี่น้อง ก่อนจะไปกินข้าวกินน้ำก็เลาะเบิ่งสวนซะก่อนเนาะ มักหมูเฮาก็เริ่มมากได้พี่น้องนี่ดิ เคยได้หนึ่งหมากเนาะก็ใหญ่เติบเลย ก็พอได้ทุบกินอยู่ดอกก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะเพราะว่า ทางเฮาบ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่ยาฉีดยาหยังเนาะ อาศัยปลูกแล้วก็รดแต่น้ำซื่อๆก็ใส่ฝุ่นเนาะพี่น้อง ก็หมากหลายอยู่เนาะ หมากก็ดี ก็หมากหลายอยู่ก็สิพอได้กินอยู่เนาะ แต่ว่าให้ได้ขายอาจสิบ่ได้ขายเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหมากบ่หลายปานใดอันมันบ่หลายคุ้มปานใดเนาะ มันหมากก็หลายอยู่แต่ว่ามันบ่หลายคุ้มปานใด นี่กำลังใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง กำลังใหญ่เนาะ นี่ตัวนี้ก็ได้ กำลังเหลื่อมขึ้น กาสิมี การปลูกผักเนาะทางครอบครัวพวกเฮาก็ดีสามคนพ่อลูกเฮา สิมีการปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์ไปนำเนาะ ยังขาดอยู่แต่หนองปลาพี่น้อง หนองปลามันกะกะมีอยู่เนาะแต่ว่าน้ำมันบ่กุ้ม นี่หมากนี่พี่น้อง กำลังหมาก กะหลายเดือนเติบเลยเนาะ ของเขาปลูกพร้อมกันเขากะติดขายเบิดเลย แต่ของเขายังบ่ทันได้ใหญ่เนาะเพราะว่าเขาบ่ได้ใช้สารเร่งมัน เร่งการเจริญเติบโตมันหั้นนะพี่น้อง ก็พอสิได้กินอยู่ดอกเนาะ ส่วนทางหน้าก็สิเป็น หมักถั่วหมักถั่วกับปลูกพร้อมกันพุ่นแหละ นะสิพาเข้าไปเบิ่งไกลๆหมากกันนะพี่น้อง หมาก เจ้าของสวนเพิ่นเผาอยู่ จำพรกาเฮาก็สิเอาข้าวมาสู่อีพ่อกินเนาะ พุ่นแหละ เฮ็ดกินมาแต่เฮือนพุ่นแหละ ส่วนเชฟบิวจักไปทางใดมื้อนี้บ่เห็นแต่เช้าพู้น นี่พี่น้อง หมักถั่วเฮา หมักถั่วก็งามพอสมควรอยู่ มีเพียอีพ่อมีเพียตัวใดตัวนี้อาจจะได้ใช้สารเคมีเนาะเพราะว่ามันมีเพียพี่น้อง ต้องใช้สารเคมีแหละกะเฮาก็ยังบ่ทันได้กินมันง่ายเนาะเพื่อเฮาได้กินกะมันอาจสิจืดแล้วนี่พี่น้องหมากมัน นี่เนาะ กำลังเจริญเติบโต เป็นถั่วผักยาวพี่น้องสมพรซื้อมาปลูก ประมาณ สามสิบเซนเนาะสี่สิบเซน กะสิมีหมักถั่วหมักแตงแน่เนาะ ทางเทิงกะ สิมีหมักเขือหมักเพชรเนาะ ให้เฮาพากันปลูกไว้ เพื่อไว้กินมื้อหน้าแหละ ส่วนว่าหมักแตงกะยังบ่ทันได้ใหญ่ ยังน้อยอยู่ กำลังสิขึ้นข้างอีพ่อเพิ่นก็ซักข้างไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็หิวฮดเอาได้พี่น้องหิวฮดตัวอยู่อยู่อยู่หลุมเนาะตัวอยู่เทิงก็หิวฮดคือกัน เป็นเพียได้พี่น้องมันเป็นเพีย อันนี้บ่เพียฮะ เป็นเพียพี่น้อง เป็นจุดดำๆนี่เป็นเพียเนาะอันนี้ นี่เป็นเพียพี่น้องเป็นเพียหมดแดงนี่มั้งนี่ บ่ เออ หมดตัวใสๆครับบ่ เออ ผักอันนี้ก็มาเกิดน้ำพี่น้องนี่ ผักอีหมบ่แม่น <laughs> ผักอีหมผักอีหมเนาะ ผักอีหมเป็นหนามหั่นแหละ สวนพวกเฮาพากันเฮ็ดแต่ดนๆเนาะ พอเฮาป้านน้ำขึ้นมา หลายเติบกะ ผักอีฮีนมาปรุงพี่น้อง ผักอีฮีนนี่เนาะ ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาตามธรรมชาติเฮา เป็นน้ำพายของจำพรเนาะ ลมพัดอู้อู้ ส่วนว่าของกินที่มาสู่อีพ่อกินกาผู้เละ ห้อยอยู่ทางโกนต้นมักม่วงพู้นเนาะ สู่พี่สู่น้องกินหั่นแหละ มันเป็นเพียพี่น้องแถวนี้เป็นเพียเนาะเพียหมดงามนี่ก็บ่จัก นี่พี่น้องเห็นบ่ เพียจับเนาะ นี่ โอ้เพียจับลายอีหลีอันนี้ เขาบ่ใช้สารเคมีตัวนี้อาจสิบ่ได้เด้อพี่น้อง ใครมีข้อคิดเห็นข้อแนะนำดีๆเกี่ยวกับการกำจัดเพี้ยแบบธรรมชาติกะ ที่ได้ผลดีเนี่ยกะแนะนำจำพรเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮากะบ่ได้ปลูกเป็นค้าเป็นขายปลูก เอาไว้ กินในครอบในครัวเนาะ เอาไว้ ใช้ซอยในครอบในครัวนี่แหละเอาไว้ปรุงอาหารนั่นแหละเนาะ แบบว่า ซื้อแต่บางอย่างบางอย่างกะบ่ได้ซื้อเนาะ นี่ ไปว่าลายไปกินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้องนี่เนาะพี่น้องอันนี้อาหารที่มาสู่อีพ่อกินเนาะ เป็นซุปหน่อไม้เนาะอาหารบ้านเฮานี่แหละ แล้วก็หมักแตงเนาะแม่ชาวจูเนียร์แม่ชาวนุ้ยเอาให้มามากินนำกันพี่น้อง มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ อยู่ทั้งทงไห่ทงนาพี่เลย น้ำพายลุ่มกับบกไปเลย มีปลาอยู่ปะ
ตัวติด
เป็นตีน อาหารของเฮากันนี่เนาะซุปหน่อไม้
มาเริ่มเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้มาตู้ อยู่ใกล้อยู่ไกลมากินข้าวมันเด้อ
มาพี่น้องมาเด้อ
โอ้โหคนเด้อมาเด้อ
ผมน่าคือขมใช่ ผักแตง เพิ่นกระปลูกเองนะพี่น้อง
มันบ่ห่วงเนาะ
อืมเอาตัวใหม่ได้เนี่ย
มากเลย มากเลยหึงนะ
ตัวใหม่นะ
อืม
บรรยากาศก็ลมๆพี่น้องหนาวๆดอกม่วงอีพอกระดำไปแล้ว ไม่ติดมากบ่นี่เนาะ ส่วนว่ามะม่วงซอกะฮะกระดอกพี่น้องดอกคุกกเนาะ แต่ว่าดอกล่าในปีนี้ มันดอกออกมากระพ้นห้วยมันน้ำสิติดอยู่ดอกม่วงซอ หลังจากพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ทุกท่านกินข้าวกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ในการสิเอาข้าวให้สมุนเกลือสมุนพี่น้องนี่ สาวธันวาเนาะกินข้าวอย่างนี้ แล้วก็สิเป็นสาวอีกเนาะ แล้วก็บาซิโฮบาซิโฮคือบ่กินข้าวฮะ บาซิโฮบ่กินข้าวเลยพี่น้อง นอนเผาปันข้าวเนาะแต่ว่าสิบ่สบายอีกบ่จักเนาะ ส่วนว่ามาเอมาบีของซาบิวกะตายเลยเนาะ ตายเบิดสองเลยพี่น้อง สำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเครื่องปลูก จำพรกาสิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้เนาะกาสิไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นแทนอีกบัดนี้สิไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นอีก สำหรับคลิปนี้กาสิขอจบเอาไว้สำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแห่งใจให้จำพรเด้อเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ